วันนี้เราจะทำเค้กไข่ญี่ปุ่นทานกันนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกนะคะ ถ้าเป็นไข่ ใหม่นี่นะคะ ถ้าเป็นไข่ใหม่ได้นี่จะดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไข่ใหม่นี่เขาจะหอมนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง แป้งเค้ก น้ำมันพืช นมสดจืด นมสดรสจืดนะคะ เกลือ น้ำมะนาว กลิ่นวานิลา ผงฟู เราจะมาแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ ก็ใช้มือเรานี่ค่ะ ถ้าเราไม่มีที่แยกไข่นะคะ แบบโบราณโบราณของเราเลย โอเค เวลาเราแยกไข่นะคะ มือของเราต้องแห้งนะคะ ภาชนะ ถ้วยของเราก็ต้องแห้งด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นไข่เขาจะขาวได้ โอเค เรานำมาหม้อมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใช้เวลาประมาณ1นาทีนะคะ ให้น้ำมันเราร้อน จากนั้นเราก็เอาน้ำมันของเราที่ร้อนแล้วนะคะ มาเทใส่ในอ่างผสม ถ้าเราใช้ไมโครเวฟก็ได้นะคะ เวฟในไมโครเวฟ ประมาณ1นาทีนะคะ จากนั้นเราจะมาร่อนแป้งเค้ก เกลือนะคะ ร่อนลงไปในน้ำมันที่ออกมาจากเตาของเรานะคะ โอเค จากนั้นก็ผสมนะคะ ให้เข้ากัน เติมนมลงไปเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ผงฟูนะคะ ไข่แดง ใส่ลงไปเลยนะคะ กลิ่นวานิลา ก็ ตีด้วยตะกร้อมือของเรานะคะ พอเราผสมส่วนผสมของไข่แดงแล้วก็แป้งของเรานะคะ เข้ากันเรียบร้อยเนื้อเนียนแล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนนี้ไว้นะคะ เราจะมาตีไข่ขาวกันก่อนเลยนะคะ ใส่ไข่ขาวลงไป ตีจนกระทั่งไฟ เกิดฟองหยาบนะคะ ใช้สปีดกลางๆ พอฟองหยาบๆอย่างนี้เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ตีต่อไปนะคะ ใช้สปีดกลาง พอไข่ขาวของเรานะคะ เกิดฟองละเอียดแบบนี้แล้ว แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ จะใส่ไปทีเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ไปแล้วก็ตีไปนะคะ โอเคนะคะ พอเขาตั้งยอดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไข่ขาวที่เราตีไว้แล้วนะคะ มาทยอยตะล่อมใส่นะคะ ในแป้ง ที่เราผสมไว้แล้วนะคะ แป้งแล้วก็ไข่นะคะ ไข่แดง ค่อยๆค่อยๆตะล่อมใส่นะคะ ผสมให้เขาเข้ากันนะคะ ให้ไข่ขาวที่เราตีกับ ไข่แดงนะคะ ที่กับแป้งที่เราผสมไว้นะคะ ให้เขาเข้ากัน เราจะนำขนมของเราไปนึ่งนะคะ โดยที่ใช้ถ้วยอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ถ้วยกระดาษรองแบบนี้นะคะ เราจะนำเค้กของเราไปนึ่งนะคะ โดยที่ให้น้ำเดือดก่อน แล้วค่อยนำไปนึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ เค้กญี่ปุ่นสูตรนึ่งของเรานะคะ ก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอามาทำรับประทานหรือว่าเราจะไปต่อยอดก็ปรับได้นะคะ